คลิปนี้ของมารีทำชาวเน็ตโร่ขอโทษที่คิดว่าเป็นคนเหวี่ยง นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างมารี เบรินเนอร์โดยที่ผ่านมาหลายคนอาจจะรู้จักกันจากบทบาทเมียน้อย จนหลายคนที่ดูแลอินจัด และหลายคนก็เข้าใจผิดกันว่าจากที่เขาเป็นคนนิสัยตรงๆ ก็ทำให้มีเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีนไปเลย จนเกิดกระแสดราม่าอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งล่าสุดมารีเล่น TikTok lip sync ถึงบทพูดบทหนึ่งฟังแล้วชาวเน็ตที่เคยเข้าใจผิดในกรณีข้างต้น ถึงขั้นเข้ามาขอโทษเลยทีเดียวที่คิดแบบนั้น ในคลิปมีบทพูดว่าถ้าเธอชอบคนเสียงหวานก็ไปจีบคนอื่นดิ ไม่ใช่มาจีบเรา ก็ไม่อยากทำเสียงหวานเราทำเสียงหวานไม่เป็น ชาวเน็ตมีความเห็นว่าขอโทษนะเมื่อก่อนที่คิดว่ารีเป็นคนเหวี่ยงๆมารีเป็นคนตรงค่ะ ชัดเจน คนเหวี่ยงก็คือกัญญาไม่ใช่มารีด้วยละครที่น้องแสดงหรือเปล่าทำให้คิดแบบนั้น แต่น้องน่ารักนะคะ เป็นต้น บอกเลยค่ะว่าคลิปนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนหลงรักอย่างมากเลยทีเดียว